และตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่ปรัชนีปริศนาของเราจะได้พบกับอาจารย์ลักษณ์แล้วค่ะ คุณแพท Power Pat ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ว้าว
เอ๊ะเราเคยเจอกันไหมอ่ะ
อาจจะไม่เคยเจอแบบนี้
<laughs>
ครับอาจจะไม่เคยเจอแบบนี้
เออดวงดีนะ เป็นคนดวงชะตาดีมากเลยแต่เหมือนจะ
อืม
เจออะไรหลายๆอย่างต้อง
<laughs>
โอ้
อดทนนะครับ
ตรงที่อาจารย์บอกเป๊ะเลยพี่แพทอยู่ในเรือนจำนานกี่ปีนะคะ
โห เยอะมาก ผมอยู่ในเรือนจำ16 ปี 8 เดือน
อืมจากนักร้องดังมากอะอาจารย์
เข้าไป ใช่ใช่ก็อย่างที่อาจารย์พูดเลยนะก็เรื่องของการคบเพื่อนด้วยหนึ่งนะครับแล้วก็
อืม
พลัดพรากออกมาจากบ้านด้วยตัวเองนั่นแหละด้วยความรักอิสระของตัวเองนั่นแหละ
เออละอิสระใช่
อืม
ใช่ คือแบบไม่อยากจะอยู่ภายใต้สายตา
safe zone safe zone เออเออ
safe zone ไม่ชอบ ชอบที่จะแบบใช้ชีวิตในรูปแบบของตัวเองแล้วก็มีความคิดของตัวเองค่อนข้างสูงมากเลยนะช่วงวัยรุ่นอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
คือตอนที่เราประชุมคุยเรื่องดวงเนี้ยไม่มีเรื่องอะไรที่แบบมันเลวร้ายเลยหรือว่าโอ้โหดู
อืม
อืม
ยากนะ
อืม
มันมีเฉพาะเหตุการณ์จร
ค่ะ
ดวงเนี้ยถ้าเกิดดวงมีรากฐานว่าเป็นคนชั่วคนเลวมันปรากฏในดวงเลย
โอ
ครับ
แต่ด้วงนี้มันไม่มีอย่างนั้นมันมีแค่เหตุการณ์จร
ค่ะ
ดังนั้นแพทย์อย่าไปกังวลเลยบางทีเส้นทางชีวิตในที่เดินไปเนี่ย อาจจะเป็นเส้นทางที่ได้ประสบกับเรื่องราวและเหตุการณ์ที่จะทำให้เราเข้าใจคนในอีกกลุ่มหนึ่งก็ได้
ใช่
ลองคิดดูว่าถ้าดวงนี้เขาใช้ชีวิตแบบเดิมเหมือนกับอยู่บนหอคอยงาช้างอยู่ใน
ค่ะ
safe zone เขาอาจจะดังก็จริงแต่เขาจะเข้าไม่ถึงคนในกลุ่มอีกคนหนึ่งเพราะเขาจะบอกว่ามึงไม่เคยเจอเราแบบนี้จากนี้
อืม
<laughs> เคยเจอมาแล้ว <laughs> นะคือเป็นความเข้าใจ
ค่ะ
พยายามจะบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณเจออะไรนะคุณจะหมดกำลังใจนะเพราะดวงนี้ จะมีความหวังอะไรฝันอะไรทั้งดนตรีศิลปะทั้งการแสดงทั้งหลากเรื่องราวเนี่ยมันไปได้นะ
ธุรกิจการค้าก็สมหวังใช่ไหมคะ
ไปได้
อืม
แต่อย่าหมดหวัง
ครับ
อืม
และบนโลกที่เปลี่ยนอย่างนี้เนี่ยมันน่ากลัวจริงไหมพระว่าจริงไหม
จริงครับ
มันไม่เหมือนแต่ก่อนนะโลกใบนี้มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่ตอนผมออกมาใหม่ๆคือผมเรียกว่าเป็นศูนย์เลยอ่ะเพราะว่าเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในนั้นตั้งแต่ยังไม่มีสมาร์ทโฟนอ่ะ
ค่ะ
ออกมานี่คือแบบไอ้ด้วยความที่เรา
โอ้
ใส่ใจอยากที่จะรู้แล้วก็สนุกกับการเรียนรู้อะฮะก็เลยเริ่มศึกษาเรียนรู้ พวกแพลตฟอร์มออนไลน์เรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องเทคโนโลยีนะจนทุกวันนี้ก็สามารถทำงานได้หลากหลาย
อืม
ระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่งในระดับหนึ่งเรียกว่า หลายคนก็ชอบแซวว่าโอ้โหไม่แบ่งงานให้คนอื่นเขาเลยจะแบบว่าทำคนเดียว
<laughs> ทำเองได้หมดเลย
ใช่ใช่ด้วยความที่เราเรียนศิลปะชอบศิลปะมาด้วยแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้กับงานในปัจจุบันด้วย
ค่ะ
เพราะว่าคนเกิดลัคนาตุลน่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นคนชอบดนตรีและศิลปะเพราะนั้นมันจะให้ทำอารมณ์ถูกกระแทกหรือทำลายด้วยอารมณ์รุนแรงหรืออารมณ์ลบไม่ได้
อืม
เพราะมันต้องเสิร์ฟให้กับคนหลายคนเพราะถ้าเกิดว่าเขามีแฟนใช่ไหม
ค่ะ
แล้วแฟนดึงไปสู่กระแสลบเขาต้องรีบบอกเฮ้ยเธอฉันอยู่เพื่อคนมากมายได้กระแสบวกเธออย่าทำให้ฉันเกิดอารมณ์ลบ อย่างเงี้ยมันเป็นอารมณ์ที่ต้องสร้างให้เขาเกิดอารมณ์บวกตลอดเวลาเพราะเป็นพลังสร้างสรรค์
ใช่ใช่
ค่ะ
คือดวงนี้มี
พี่แพทบอกว่าชอบดนตรีตั้งแต่แบบ5-6 ขวบเลยอะรู้ว่าตัวเองเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยอะค่ะอาจารย์
ใช่ ใช่ใช่ คือชอบเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำได้ดีหรือไม่ดีนะแต่เรารู้สึกว่าเรามีความสุข
อืม
แล้วเราก็อยากทำอะไรเงี้ย
คือดวงนี้ไม่ใช่แค่ชอบเพราะแฟชั่น
ค่ะ
อืม
เหมือนที่อาจารย์ไม่ได้ชอบโหราศาสตร์เพราะว่า เป็นแฟชั่นหรือว่าเป็นสมัยนิยมในเวลานั้น
อืม
แต่มันเหมือนจิตวิญญาณว่าทำไมเราอ่านหนังสือแล้วเนี่ยเราทำไมรู้คำต่อไปได้แล้วทำไมเราจำได้หมดอย่างนี้เหมือนกันในทางพุทธศาสนาเชื่อว่าคนเวียนตายเวียนเกิด ในภพภูมิต่างๆและตัวที่ติดมากับดวงจิตเขาเรียกว่าสัญญา
ค่ะ
คือความทรงจำได้หมายรู้
อืม ครับ
เขามีสิ่งเหล่านี้อยู่ในจิตแล้วอาจารย์เชื่อว่า
อืม
ดวงชะตานี้จะไม่ใช่สามารถแค่ทำผลงานเพียงแค่ที่คนอื่นทำ
ค่ะ
ถ้าเขาตั้งใจจริงๆว่ามีฝันมันจะเป็นนวัตกรรมแห่งความคิดซึ่งคิดว่าเขาอาจจะคิดอยู่ก็ได้หรืออาจจะไปจุดประกายความคิดว่าไปสร้างนวัตกรรมทางความคิดเหมือนที่อาจารย์เขียนตำราโหราศาสตร์อาจารย์ไม่ได้ลอกตำราครูบาอาจารย์แต่อาจารย์คิดไปถึงเรื่องการมาเชื่อมต่อระบบ
อืม
AI มาเชื่อมต่อระบบ 5G
โอ้โห
หรือนู่นนี่อาจารย์เชื่อโอ้โหเฮ้ยแล้วประมวลข้อความมาเหมือน Minority Report อยู่ในหัวแต่ปรากฏอยู่ข้างหน้าแล้วขึ้นมาเห็นเคยไหมนี่คือการคิดใหม่ซึ่งคิดว่าเขาก็เป็นเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งวันหนึ่งคุณจะประสบความสำเร็จมากนะอยากให้มีฝันแล้วเห็นแล้วคิดสร้างสุขอันเป็นความสุขของคนน่ะ
ครับ
เพราะสุขของคนมันจะตีประมาณเป็นค่าเป็นราคาหาไม่ได้
ครับ
เพราะถ้าเกิดทำตรงนั้นเมื่อไหร่เงินเท่าไหร่ล่ะที่จะคว้ามามันมหาศาล
โห
ครับ
จริงไหมแล้วแต่ก่อนเนี้ยถ้าเกิดแพ็คคิดอย่างงี้นะไม่ได้มันต้องผ่านค่ายเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ถูกต้องไหม
อืม <laughs> ใช่
เนี่ยคือสิ่งที่อยากให้มีกำลังใจกลัวว่าเขาจะหมดฝัน
อื
กลัวว่าเขาจะท้อแท้กับสิ่งหรือเรื่องราวที่เกิดประจักษ์ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับบททดสอบให้เขา
ม
มีความแกร่งแล้วมีเรื่องราวอีกที่เป็นเรื่องจริงของชีวิต
ค่ะแล้วตามดวงของพี่แพทย์เนี่ยค่ะอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่าจะประสบความสำเร็จจะไปได้ถึงฝั่งฝันเมื่อไหร่คะอาจารย์คะ
ก็บอกแล้วไงว่าประมาณ13พฤษภาคมที่ผ่านมา ดาวพฤหัสบดียกเข้าเรือนสุภะ ดาวพฤหัสบดีก็คือดาวตัวแทนของความรู้ของความฝัน สมมุติว่าถ้าเกิดคิดอะไรก่อน 13พฤษภา
อืม
มันอาจจะไม่มีรูปธรรมที่เกิดและเดินไปได้ แต่ตั้งแต่วันที่13พฤษภาถึง1ตุลาลองคิดลองกระดาษมาล่างลองทำมันจะเกิดเป็นรูปเป็นร่างแล้วมันจะไปได้
อ่า
เขาจะ timing ไงเวลามันจะก่อเกิดมีเป็นแล้วมันจะปรากฏผลชัดเจนในช่วงปลายปีนี้ก็คือตั้งแต่ตุลาจนถึงธันวา
ค่ะ อืม
อืม
แล้วพี่แพทย์มีโปรเจกต์อะไรที่ ได้เริ่มลองลงมือทำแล้วหรือว่าสานต่ออะไรต่อไปอีกไหมคะ
คือตอนนี้มาทำธุรกิจนะครับขายของก็เป็นผลไม้แปรรูปนะครับชื่อแบรนด์ว่าแพทพาเพลิน
ขายดีมากหมดตะกร้า
คือ ใช่ก็คือขายดีมากนะครับแล้วก็แต่ว่าเริ่มต้นอ่ะเราเริ่มจาก10อย่างก่อน
ค่ะ
แล้วก็ไลฟ์ขายออนไลน์ต่างๆนะครับแล้วก็ค่อยๆ เพิ่มจำนวนเรื่อยๆจากกระแสที่มันดีขึ้นแล้วเราก็เริ่มไปออกบูธด้วยออนไลน์ด้วยออฟไลน์ด้วยตอนนี้เวลาเราไปออกบูธคือขายดีมากแล้วเรากำลังจะต่อยอด
อืม
ในแบรนด์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วยแล้วก็ในส่วนของงานเพลงงานอะไร
อืม
สิ้นเดือนนี้เราก็จะมี meeting คอนเสิร์ตมีอะไรคือทำงานหลายอย่างมากแล้วก็ยังงานเกี่ยวกับเรื่องของงานที่เป็นวิทยากรนะไปเล่าเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆเยาวชน
ค่ะ
ไม่ให้ก้าวพลาดเหมือนเรานะครับแล้วก็งานบริษัทเล็กๆของเรานะทำพวกเบื้องหลังพวกเพลงประกอบโฆษณาอะไรเงี้ยก็มีมาเรื่อยครับจริงๆแล้วผมทำงานหลายอย่างมากๆเลย
อืม
คืองี้ไอ้สิ่งที่มันจะไปกระทุ้งให้สำเร็จมากกว่านี้
ครับ ครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าเพลง
อืม
อืม
เพราะในบนบริบทของผลไม้เนี่ย
ครับ
ถ้าวันนี้มีคนเห็นว่าแพททำดี
ครับ
เขาอาจจะแข่งได้
อืม
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าลงลึกไปถึงขนาดแบบคัดสรร จากไร่จากสวนโดยตรงที่ผมใส่ใจ
อ่า
หรือมีความผูกพันแล้วเขาจำผมได้แล้วผมไปคัดเอามาให้ล็อตนี้กับผมมีเท่านี้เท่านั้นแล้วผมได้แต่งเพลงหนึ่งที่ขณะที่ผมเดินทางไปที่สวนหรือไร่เนี่ยผมแต่งเพลงนี้ครับ เพลงความสุขพลังแห่งชีวิตจากธรรมชาติหรือผลไม้อะไรเงี้ย หรือผักผลไม้ต่างๆที่เราคิดเนี่ยแล้วยิ่งไปต่อยอดเป็นการออกแพคเกจจิ้งเป็นการแปรรูปต่างๆที่เราเดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นจะต้องสร้างโรงงานแต่จ้างผลิตได้นี่ใครก็ลอกเลียนไม่ได้และเป็นหนึ่งเดียวเลย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ โอ
เพราะในดวงเขาจะ
้
นะครับ
ประสบความสำเร็จมาก
อย่างนี้ต้องมอบของไปอำนวยอวยชัยแล้วค่ะ
ดีมาก อัน
อันนี้
อาจารย์
นี้คือ
เป็นน้ำอบผสมน้ำมนต์นับพันพิธีแพทย์เอานะคือคนเราที่ผ่านเรื่องร้ายๆมาเนี่ย อาจารย์มีอาจารย์คือเจ้าประคุณสมเด็จธงชัยท่านรวบรวมน้ำมนต์ไว้พันๆพิธี
ครับ
อาจารย์ก็ทำน้ำอบโบราณตามสูตรที่เขาเรียกอบเทียนล่ำอ่ะ
ฮะ
แล้วน้ำมนต์นับพันๆพิธีใส่เข้าไป
ครับ
แพทย์ก็ไปเอาน้ำใส่ขันอาบน้ำล้างหน้าไปฟันเอาน้ำใส่ขันแล้วก็เอาน้ำอบนี้เขย่าใส่ไปหน่อยแล้วอาบตูมันอาบน้ำมนต์ ให้แพทย์นะ
อ๋อ ขอบคุณครับ
อืม
แล้วอันนี้เป็นราหูเปลี่ยนดวงจากร้ายกลายดีอาจารย์สร้างไว้ด้วยศรัทธาไว้ในแผ่นดินเอาไว้บูชา
อืมครับ
อันนี้สิ่งที่ดารานักแสดงเขาเจออาจารย์เขาชอบก็คือสีผึ้งเพราะการใช้ปากหรือพูดกับคนเนี่ยมันให้คนรักและเมตตาอาจารย์ก็เป็นคนใช้เรื่องนี้มายาวนานก็ให้สีผึ้ง
ครับ
นี่
ครบ
ครบ
รอฟังเลยนะคะว่าจะได้ฟังเพลงพร้อมกันกับเปิดกระป๋องผลไม้ของพี่แพทหรือเปล่านะเออ
อ่า <laughs> เอาไปทาตอนขายของตอนร้องเพลงได้
ได้เลยค่ะ
ตอนไลฟ์สดนะ
ตอนไลฟ์สดได้
เฮงเฮงปังปังๆแน่นอนวันนี้พี่แพทรู้สึกไงบ้างคะที่ได้มาดูดวงกับอาจารย์ลักษณ์ครั้งแรกเลย
ก็รู้สึกมีกำลังใจ
อืม
นะมีกำลังใจแต่ที่อาจารย์บอกกลัวจะท้อแล้วผมไม่ท้ออยู่แล้ว
ค่ะ
นะเพราะว่าชีวิตมันก็ผ่านเรื่องราวอะไรที่มันแบบหลากหลายแล้วก็หนักๆที่สุดในชีวิตแล้วนะพ้นมาจากนั้นคือทุกอย่างเป็นกำไรแล้ว นะแล้วก็วันนี้ก็มีความสุขมากที่ได้เจอกับอาจารย์นะแล้วก็ทุกวันนี้เราก็ยังทำงานในการมอบความสุขกับทุกคน
ค่ะ
นะครับแล้วก็เวลาเห็นทุกคนมีความสุขจากสิ่งที่เรามอบนะไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงหรือเป็นอะไรก็ตาม
อืม
นะครับผมก็ได้ความสุขกลับมาด้วยมันก็ยิ่งทำให้ความสุขในใจเราทวีมากขึ้นนะครับแล้วก็ชอบตรงที่อาจารย์บอกว่าดวงผมเป็นดวงที่สามารถที่จะ
เปลี่ยนแปลง
เสพความสุขได้ทุกอย่างรอบตัวอันนี้คือเรื่องจริงนะ
อืม ค่ะ
ผมสามารถนั่งเฉยๆแล้วผมก็มีความสุขได้
อ๋
นี่เขามีบุญ
ผม
อ
ใช่สามารถนั่งมองดูชีวิตคนแล้วผมก็
เออ
happy ได้เห็นสุนัขเดินเห็นทุกอย่างมีความสุขได้หมด
ค่ะ
นะฟังเสียงน้ำไหลยังมีความสุขเลย
อย่างนั้นอย่าลืมเปลี่ยนมันมาเป็นเสียงเพลงและให้พวกเรามีความสุขร่วมด้วยนะคะพี่แพท
<laughs> ได้ได้ได้ ได้ได้
โอ้วันนี้เต็มอิ่มนะคะ
ครับผม
ใช่
ครบถ้วนสมบูรณ์มากๆเลยค่ะคุณผู้ชมเป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะที่เราได้เห็นความมหัศจรรย์ของหลักโหราศาสตร์ไทยแม้ว่าเราจะอยู่กันคนละห้องแต่ดูดวงได้แม่นเป๊ะสุดๆเลยเพราะว่าการดูดวงนะคะไม่จำเป็นต้องเห็นหน้าแล้วการทายโชคชะตาก็ไม่จำเป็นต้องเห็นตัวด้วยเราจะกลับมาพิสูจน์ความมหัศจรรย์นี้กันทุกวันอาทิตย์
ครับ ครับ
4 โมงเย็นเป็นต้นไปวันนี้ขอบคุณพี่แพทย์มากเลยนะคะขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
สวัสดีนะสวัสดีครับ
ะ
ครับขอบคุณ
ตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์ลักษณ์กราบสวัสดีครับอาจารย์ครับโหไม่ได้เจอกันตั้งนานแสนนานเลยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ 20 ปี
20 ปีวันนี้รู้สึกดีใจมากๆเลยคือเรื่องโหราศาสตร์เนี่ยต้องบอกเลยนะครับอาจารย์นี่คือตัวจริงเลยเบอร์หนึ่งเลยว่าไป
ครับ ขอบคุณครับ
คราวนี้สิ่งที่เราอยากจะรู้ก็คือวันนี้อาจารย์ครับเดี๋ยวนี้มีคนเขาสะสมอย่างผมสะสมปลาคาร์ฟอาจารย์มีของสะสมไหมครับ
ผมสะสมอาร์ตทอย
อาร์ตทอยอย่าบอกนะว่าเนี่ยคือของที่อาจารย์ลักษณ์สะสมด้วย
อันนี้อาร์ตทอยเป็นโลกยุคใหม่มันเป็นศิลปะร่วมสมัยเป็นไทยประยุกต์ไม่ได้เก่าซะเลยทีเดียวแล้วก็ไม่ได้ใหม่ล้ำจนขาดการเข้าถึง เพราะนั้นทีมงานที่คิดทำเรื่องนี้เนี่ยรังสรรค์งานที่ร่วมสมัยคงไว้ซึ่งศิลปะวัฒนธรรมประติมากรรมงดงามที่สุดของไทย
แต่ละสีมีความหมายอะไรยังไงบ้างครับ
มันอยู่ในพระไตรปิฎกเลยว่าถ้าเป็นพญานาคตระกูลวิรูปักโขสีทองตระกูลเอราปถาสีเขียว ตระกูลฉัพยาปุตตาสีลุงตระกูลกันหาโคตาสีดำเพราะฉะนั้น ประธานสีทองก็สำเร็จรุ่งโรจน์สำเร็จทุกประการ
ครับ ความหมายคือตรงนี้สำเร็จทุกประการแล้วองค์สีเขียวอะครับ
สีเขียวนี่เอราปถะนะเทวีโชค
เทวีโชคคือ
ผู้หญิงปรารถนาที่จะเป็นใหญ่ผู้หญิงที่เป็นนักปกครองหรือผู้ชายที่ปรารถนาที่จะให้ผู้หญิงรักเอ็นดูมีเสน่ห์ต่อสตรี จึงเป็นที่มาของคำว่าเทวีโชคในตำแหน่งดาวที่มาใส่ที่ฐานแล้วที่สำคัญสีเขียวเนี่ยนะมันยังมีความลับอีกอย่างหนึ่ง เขียวเหนียวทรัพย์นี่
เหนียวเข้ามาเรื่อยๆเลย
มีแล้วมีทรัพย์วางไว้ในกิจการห้างร้านบ้านเรือนทรัพย์เงินทองไหลมาเทมา
โอเคตัวสีขาวที่มีรุ้งนี่แหละครับ
องค์ฉัพพยาปุตตะพญานาคสีลุงเราใส่ตำแหน่งราชาโชคเอาไว้แล้วราชาโชคแปลว่าราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจมีสมบัติดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง
คราวนี้สุดท้ายก็คือสีดำตัวนี้
กันหาโคตมะ
ครับ
เอาตำแหน่งมหาจักรของดาวใส่ไว้ที่ฐานเห็นไหมครับคือมหาจักรแปลว่าอะไรวะมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุบันฟันฉงเฉง
เอ้า
ช่างผาดโผนนักหนาหน้ายังเกงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจแปลว่าสู้แล้วชนะต้องสู้จึงจะชนะ
คอลเลกชันนี้ต้องมีครบทุกสีอ่ะ
ต้องมี
ต้องมีทุกสี
ใช่และที่สำคัญไอ้เม็ดลูกนิมิตพญานาคนะ
นะฮะ ครับ
ชนวนมวลสารที่เกิดจากพยัญศักดิ์สิทธิ์ในโบราณเรียกว่ายัน108หน้า 14ยันที่ครูบาอาจารย์จารย์ตะกรุดโบราณที่หลอมเป็นร้อยๆดอก
ครับ
เอามาหลอมรวมกัน
ครับ
พิธีหล่อพระที่มีคำเขียนอธิษฐานเป็นหมื่นๆคำอธิษฐาน
ครับ
ทุกพิธีหรือกระทองคำที่หลอมหล่อรวมในองค์พระเทพที่ผมสร้างมาทั้งชีวิตเนี่ยผมเป็นคนรวบรวมไว้ด้วยศรัทธาเพื่อระลึก เป็นเวลา 25 ปี ผมอยากให้มวลสารนั้นเนี่ยมาหลอมเป็นลูกนิมิตนาคราชเพราะฉะนั้นลูกนิมิตเนี่ยใครบูชาหนึ่งองค์จะได้อีกหนึ่งลูก
องค์ โอ้เหรอมีสองเหรอ
อ่ะ อันนี้เอาไว้ที่มือท่านอีกอันหนึ่งมาเลี่ยมแขวนคอสิหรือจะมาทำเป็นกำไลได้หมดเลย
จริงๆแล้วอาร์ตทอยเหล่านี้นอกจากจะสวยน่ารักคุณภาพสูงแบบนี้มีชนวนมวลสารที่เรียกได้ว่าสะสมกันมานานแสนนานแล้วยังมีการ์ดแบบนี้ซึ่งการ์ดแบบนี้เนี่ยนะครับข้างหลังนี่จะมีคาถาแล้วก็พกไว้หลังเคสมือถือได้เลยฝีมือใครออกแบบคนไทยป่ะฮะ
คนไทยครับแต่ผลิตในต่างประเทศ
อ้าว
และเป็นโรงงานที่ผลิต อาร์ตทอยระดับ universal
เลย
นะคุณรีบดูนะ
ครับ
กล่องในเป็นไงสวยไหม
สวย
สะท้อนแสงสีเงินเห็นไหม
ครับ
กล่องใน กล่องรวบรวมชุดเป็นเซตกล่อง box set เป็นไง
สวยตั้งโชว์ได้เหมือนกันกล่องก็สวยนะฮะ
เป็นไง
อาร์ตทอยสุดพิเศษแบบนี้ ราคาเพียงแค่ตัวละ 899 บาท หรือแบบ box set 4 ตัว เพียงชุดละ 2,999 บาท ประหยัดไปถึง 597 บาท ค่าจัดส่ง 1 ตัว 60 บาท และ box set 4 ตัว 1 กล่อง ราคาเพียง 90 บาท สั่งเลยที่ Line @abc24 หรือโทร 087 672 1444 หรือจะสแกน QR Code บนหน้าจอนี้ก็ได้นะครับ ย้ำอีกครั้ง ราคาเพียงแค่ตัวละ 899 บาท หรือแบบ box set 4 ตัว เพียงชุดละ 2,999 บาท ค่าจัดส่ง 1 ตัว 60 บาท และ box set 4 ตัว 1 กล่อง ราคาเพียง 90 บาท สั่งเลยที่ Line @abc24 หรือโทร 087 672 1444
รีบสั่งกันเลยนะครับบอกให้หมดแล้วหมดเลยนะครับของดีน่าสะสมแบบนี้เป็นปรากฏการณ์ใหม่เพราะฉะนั้นรีบ add ไลน์เลยนะครับ at sign ตามด้วย ABC24 หรือว่าโทรมาที่หมายเลข 0876721444 อย่าพลาดโอกาสดีๆแบบนี้สะสมไว้เพราะคุณอาจจะโชคดีและได้ตัว Secret ไปด้วย
สัปดาห์หน้าพบกับนักแสดงมากฝีมือกับเจ้าของฉายา นางร้ายหน้าเหวี่ยง
ดาวเสาร์เนี่ยมันจะส่งกระแส โยก เกณฑ์ปกติเนี่ยถ้าเป็นคนดุอะดุชิบหาย ในดวงชะตาใครมีปุตตะเป็นอริมรณะวินาศมีเกณฑ์เสียลูกแท้งลูกนี่ก็มีเกณฑ์แท้งลูกเสียลูกลูกหลุด
หลังจากมีน้องนิรินก็หลุดไปอีก2 รอบ 2-3 รอบ เครียดจนเดินลงบันไดลื่นตกลื่นบันไดแล้วก็หัวฟาดคือมันอะไรกับศีรษะ
แล้วดวงชะตาของเธอจะดีหรือจะร้าย ห้ามพลาดครับ
Amarin TV.